นี่เราเจอใคร คนหนึ่งถ่าย vlog เหมือนกันแต่ว่าเป็นกล้องนี้ เราโทรศัพท์
จะได้เยอะขนาดไหนมาดูกันเพราะเขินกล้องว่า
<laughs> จริงคน
โดนด่าไง
อ๋อ
คือโดนด่าไง คือถ้าเข้าปั๊บเราเราเราจะต้องซื้อ
อ๋อโอเค โอเค I see
ไม่ซื้อไม่ได้
อืม เราเล็งเหมือนกันว่าจะซื้อ Magnolia Park
อ่านจบแล้ว อ่านจบมาสักพัก แล้ว
How is how is it?
Okay, I, I mean as a fictional, don't think of it as romance because it's toxic.
อืม
I'm just gonna get it out there. It's hella toxic. It's a love-hate relationship between you and the book.
อืม
You either like it so much or you will hate it so much.
Right, it had a many recommend but it's like, oh, you should read it and I
Yeah, okay. No, it's it's you should give it a try. As in like read it and that's it. Because I read it once and I never picked it up again. I read the series once and I never reread it.
แล้ว you would like to recommend ไหม
Recommend read it once because I feel like <laughs> you should go through their stories by not listening to other people's review.
Which one is the first book this series?
Magnolia Parks,
This
Magnolia Parks and B J
อืม you รีวิวแล้วแล้วใช่ปะ
แต่ว่า to be fair อะ Daisy Hayes อะ I love เล่มของ Daisy กับ Christian มากกว่า
หรอ
ใช่
ว้าว oh my god but มันอ๋อนี่ไงมันมีปก you ว่าแบบปกอันนี้หรือปกอันนี้ดีกว่า
No, this is แบบ this is traditional publish คือตอนที่เจซ่ายังไม่ได้พิมพ์กับสำนักพิมพ์
อืมอืม
ชีอันเนี้ยเป็นเล่มปกติของ ชี
But I don't like the chills on the cover อะ
ใช่ ตอน when they when they first announced this, I ran so fast to แบบ keep the O G one
อ๋อ
because the O G one is way better.
Okay, I would like to rec- uh
I did pre-order this from the U K and I canceled it because one is hella expensive <laughs> and two and two as much as I like this cover,
collect it. The cover the cover is so
it's แบบ it's low key the same ใช่
cutie. ใช่
แต่ it's แพงมากเลยนะ look see it's หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสองเนี่ยมากเลยนะค่อนข้างเดี๋ยวเราจะบอก
ร้อย แต่ comfort zone ของพวกเราอ่ะคือการอ่านที่เป็นซีรีส์เว้ยเพราะรู้สึกว่าอ่านเล่มเดียวจบแล้วมันไม่พอ
ใช่ไม่ใช่ Yours truly มีแบบ anxiety rep mental health rep มันมันแบบมันเขียนแล้วมันแบบเข้าใจ มันเห็นภาพมัน
you ต้องเล่าถึงหนังสือเล่มเล่มนี้ให้ I ฟังว่าแบบ what it's about.
Just for the Summer เป็น ไม่ได้แล้ววะ หาแล้ว
When it come to love return
เดี๋ยวกลับไปเขียนรีวิวให้นะคะ อ่านไว้สักพักใหญ่ๆแล้ว
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องของ ไบโอให้ จะได้ไปติดตามกันนะคะ
แต่เขินนะเวลา เวลาต้องพากย์เสียงลงลงแอปอะ
หรอ
พูดไม่รู้เรื่องไง ถือ
ทุกคนเราอ่านเล่มนี้ไปใช่ปะ The Seven Year Slip คือมันดีมาก คือจริงๆไบโออ่ะพูดมาตั้งนานแล้วว่าเล่มเนี้ยแบบมันดี เราก็เลยแบบว่าเออซื้อมาลองไว้ แล้วก็เลยไปอ่าน ตอนแรกตอนที่เราไออ่านอ่ะ เราไม่ได้คาดหวังว่าจะให้ห้าดาวเลยนะ แต่พออ่านจบแม่งแบบมัน impact อยู่ข้างในอ่ะ
มัน มันดีนะ มันเป็นแบบ easy read อะภาษาไม่ได้ยากมีไม่ได้มี
ใช่ อืม
topic พล็อตไม่ได้ยุ่งยากมากถึงแม้มันจะมีการแบบย้อนย้อนกลับเวลาบ้างย้อนอะไรบ้างแต่ไม่ได้อ่านแล้วรู้สึกแบบ
อืม
อะไรวะ ตามไม่ทัน
เออ เรื่องนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้มรดกจากป้าใช่ปะ
ง่ายง่าย จากป้าเป็นเอเป็นอพาร์ตเมนต์
ว่าเป็นอพาร์ตเมนต์เออที่ป้าแบบป้ากับนางเอกก็รักมากใช่ไหมแล้วพอนางเอกไปอยู่อ่ะมันจะจู่มันมีคืนหนึ่งที่เกิดปาฏิหาริย์เว้ยคือนางเอกอ่ะย้อนเวลากลับไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วแล้วก็ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอีวานใช่ไหมแล้วเหมือนแบบทั้งคู่ก็โอเคพัฒนาความสัมพันธ์กันแต่ทีนี้มันไม่ได้ง่ายเว้ยคือตอนแรกไอ้นึกว่าย้อนกลับไปเจ็ดปีแล้วมันไม่สามารถกลับมาได้สรุปไม่ใช่มันจะมีวันดีคืนดีจู่ๆมันก็กลับมา เวลาปัจจุบันเออแล้วเหมือนก็ต้องดูว่าแบบ มันจะกลับอะไรยังไงที่พีคคือไอไม่ได้คาดหวังอย่างหนึ่งด้วยคืออะไรว่า คือพอมันกลับมาสถานการณ์ปัจจุบันอะพระนางอะได้กลับมาเจอกันอีกซึ่งมันก็จะมีสองไทม์ไลน์คือเมื่อเจ็ดปีที่แล้วกับปัจจุบันเออ
กับปัจจุบัน น่ารัก
มันสนุกมากไปอ่าน
หกร้อยเก้าสิบ
อืม
หกร้อยเก้า
เห็นว่า so cute อะ เห็นไหม
น่ารักอ่ะ ไม่มีไอ้นี่
สภาพพวกเราอ่ะมันชันมากลูก
อันนี้ไม่ใช่หนังสือนะคะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิด
ไม่ใช่หนังสือที่เราซื้อนะคะคือ
โอ้ไม่ใช่หนังสือที่เราซื้อเป็นหนังสือนะคะ แต่ไม่ใช่หนังสือที่เราซื้อ
เราไม่ได้ซื้อนะคะเราไม่ได้โลกเราโลกกันมากเลยนะรู้ปะ
เหมือนพยายามปกปิดความผิดแล้วที่ไม่ได้ทำอะไรเลย
จริงสรุปนะคะ ซูชิโร่ก็ยังไม่ได้ไปกินแฟมไทม์ก็คนเต็ม
สามสิบห้าคิว
แล้วคือก็เลยแบบ
หนูไม่รู้จะรอไหวไหม
ก็เลยเอองั้นไปเซ็นทรัลเวิลด์เลยจบจบอืม
ไปนั่งเวอร์
นี่คืออยากหาที่คุยกันเฉยๆแล้วเนี่ย
หาที่เมาส์นั่งเมาส์อ่ะ
เออนั่งเมายาวๆ เรามาถ่ายตู้ติ๊กเกอร์กันนะคะ เพราะว่าเราจะ move ไปเซ็นทรัลเวิลด์อย่างที่เราบอก
อันนี้ก็น่ารัก
ว้ายให้สองเล่มเลยเหรอ แล้วยูมีอยู่กับตัว
มีอีกยังมีอีก
ทุกคน
ไม่ใช้คำว่ามีอีกเพราะกูมีแฟนกี่เล่มไว้
เออยังมีอยู่ ทุกคน
อันนี้แคลร์
ใครกับจิปซี่เหรอ ทุกคน โอ้ยโอ้ thank you มาก
อันเนี้ยเป็นปกของฝั่งอเมริกา
อืม
แล้วก็เป็น Special Edition เพราะว่าตัวตัวเล่มที่เรามีอ่ะ มันจะแตกต่างกับเล่มที่เขา traditional publish อะเขาตัดบาง chapter ออก เหมือนกับในเล่มเนี้ยยังมี chapter พวกนั้นอยู่
อ่า
ใช่ แต่เขาอะไม่ได้
อุ้ยสวยมาก อุ้ยโอ้ยชอบความ fluffy อ่ะไปอ่าน
มีเซนด้วยนะอันเนี่ย
ยูไปให้เขาเซ็นเหรอ
เพื่อนเพื่อนที่ เหมือนเพื่อนที่อยู่ที่อเมริกา มันมีที่แอนนาไป co กับ ร้านหนังสือแล้วเขาเขาเข้าไปเซ็น แต่ไม่ไม่น่าไม่น่าได้เซ็นสดต่อหน้าหรอก แต่ก็คือเป็นเป็นที่เขาเซ็นบนหนังสือ ไม่ได้ไม่ได้ปริ้นออกมาเป็นเซ็น
คือพวกเราสองคนตอนเนี้ยเดินทั่วราชอาณาจักรเพื่อหาร้านของหวานกิน
แค่นั่งแค่เพื่อนั่งกินกันสักแป๊บนึงยังไม่มีคิวเลย
เออ ตอนเนี้ยมาอยู่ที่สเวนเซ่นแต่แบบคนเป็นล้าน
คนเยอะมาก
วันนี้วันละคนมันเยอะขนาดนี้ได้หรอปกติไม่น่าเยอะขนาด
วันนี้วันเสาร์ บ่ายสามครึ่ง คนเยอะมาก
น้อยค่ะ เยอะ นี่นะคะ
เมื่อกี้นึกว่าไหลแล้ว
ยูกินลูกเกดปะ เหมือนกันเลย
ทำยังไงให้มันกลับไปไซส์เดิมวะ เวลาไปเที่ยวกับเพื่อนเน้น repost ค่ะ ไม่เน้นโพสเอง
อันนี้ใจนี้เหรอ
อ่าไซส์เดียวกันกับชื่อเธออะจริงๆนะ เราไปเที่ยวกับเพื่อนเราเน้น repost นะ ไม่โพสเองอะ อุ้ยเธอไปกินแบบ
ใช่ค่ะ เราสั่งไอติมเพิ่มอีกอีกลูกหนึ่ง
อิ่ม อิ่ม เขาบอกเราบอกกันว่าอิ่ม
เห็นมันน่ากินอ่ะ
ความอิ่มของเรามันไม่เท่ากัน
อืม
เขาใส่ชุดนักเรียนกันก็น่ารักดีเนาะ
เออคนต่างชาติเขาอินจนนักเรียนไทยมาก
นี่ยังอยากใส่ชุดมหาลัยไทยเลย
จริงเหรอ
ไม่ไม่ได้ใส่
นี่เบื่อการรีดรีดเสื้อมาก
แล้วเวลาเห็นเพื่อนๆใส่กันอะมันน่ารักอะ
อืมเพราะรู้สึกไอรู้สึกว่า มียูนิฟอร์มมันก็ดีเพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องมาคิดว่ากูวันนี้กูจะใส่อะไรดี
อืม
เพราะว่ามียูนิฟอร์มมาให้
ที่นู่น ต้องเคยทุกวันข้างในแตกนะข้างในข้างในแตกต่างกันแต่ว่าข้างนอกใส่แจ็คเก็ตตัวเดียวตัวเดียวกันตลอดที่แบบ เมื่อเรียนอังกฤษตอนนั้นที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นเขาถึงแบบอันนี้อันนี้อยู่อันนี้อยู่อังกฤษเหรอเสื้อเสื้อเดียวกันกับที่ใส่ที่นู่นแล้วเพราะเราเรามีหลายตัวแต่ว่า มันจะมีบางตัวที่เรารู้สึกว่าใส่แล้วรู้สึกสบายใจที่สุดอะ
เออ มันจะมี
ก็จะใส่ซ้ำ
มันมีชุดตัวโปรดของเรา
ก็จะใส่ซ้ำแล้วพอการใส่ซ้ำมันเนี้ย มันก็จะซ้ำจนทุกคนแบบ ไม่มีเสื้อผ้าอย่างอื่นให้ใส่บ้างเหรอ
กูมีเครื่องซักผ้า ฉันมีเครื่องซักผ้า แต่คนชอบชอบคลิปที่แบบไอ ไปร้านหนังสืออย่างนี้มากนะบอกว่าเออทำอีกนะคะ
ชอบให้เราเสียตังค์
แต่ว่าขอบคุณนะคะที่ชอบ น่ารักมาก
ใคร
พวกเรา
อ๋อทำไมไอไม่ add ในอันเดียวอะ เนาะทำอะไรให้มันยุ่งยาก ไอก็ต้องเพิ่มแบบ หนังสือปะ
อ่ะ
หัวใจ
<laughs>
ถ้าไม่สวยปกติเน้น repost นะคะ <laughs> เธอแอดเราต้อง AirDrop รูปรูปหนังสือว่าเรา
เราจะมาปิดคลิปกันแล้ว
โพสแล้วนะคะ โพสแล้ว
อ่า หลังจากที่ต่อสู้กับ story มาสักพัก บ๊ายบาย บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันที่เรานัดต้นไบอออีกครั้งหนึ่ง
เร็วๆนี้แหละ
เร็วๆนี้ใช่เพราะว่าไบออจะอยู่ไทยยาวๆแล้ว